สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาเปิดคลิปการทำ
น้ำโค้กนะครับและนี่ก็คืออยู่ในช่อง kunhan mer นะครับผมอย่าลืมกดเอยอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกด subscribe กดแชร์ ด้วยนะครับผมนะกดด้วยนะครับและนี่เป็นใครผมไม่บอกนะครับเขามีชื่อว่า Gamer ที วี แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วตอนนี้เขาชื่อว่า เอ ที Gaming เอ้ยเดี๋ยวนะ
เล
เอ ที Super Gaming ใช่ครับผมแล้ววันนี้นะครับเราก็มาทำน้ำโค้กกัน
ทีซูเปอร์เกมมิ่ง
สิ่งแรกที่เราจะมีนะครับนั่นก็คือเออก็คือ
ผักชี
ผักชีนี่ครับผักชีน้อยๆนะครับกลัวกลัวกลัวโดนด่านะครับไปขโมยจากเพื่อนข้างบ้านนะครับไปขโมยผักชีข้างบ้าน
แล้วก็มะนาว
นะครับมะนาวครับสอง
แล้วแต่ทุกคนจะเอานะครับ
ว่าจะเอากี่ลูกนะครับ และแล้วก็แล้วก็คาราเมลซึ่งผมไม่มีเพราะฉะนั้นผมเนี่ยก็จะทำเองนะครับผม
ด้วยน้ำตาล
ใส่ทุยน้ำตาลธรรมดานะครับ แล้วก็เออจะใส่น้ำเปล่านิดหน่อย นะครับผม
เออมีดอยู่ไหนเหรอกูไม่เห็นอ๋ออยู่นี่เอง
ไม่เป็นไร เดี๋ยวขอตัดไปตอนที่ผมกำลังจะเริ่มทำเลยแล้วกันนะครับผม เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็กำลังซอยนะครับซอยซอย
เรียกว่าสับก็ได้นะครับ ภาษาไทย
รู้จักวิธีซอยแบบสไตล์พี่เป็ดไหม ดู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 นี่ดูนี่ อ่ะไหนถือกล้องเปิดหน้ากูด้วยอี เอาไป นี่นะทุกคนนะนี่คือวิธี นี่คือ เชียงโอ้ยเจ็บมือล้อเล่นนี่คือวิธีซอยแบบซอยแบบสไตล์พี่เป็ดนะครับดูนะ
เดี๋ยวตัดคลิปไปตอนที่มันเสร็จกันเลย สักครู่
เอาละครับตอนนี้ไหนนะก็ต้อง แบบ กำลังจะซอยอยู่พอดีเลยนะ ก็ตอนนี้ก็ขอขั้นรายการสักครู่นะครับเพราะนี่ก็คือขั้นรายการความฮาขัดจังหวะ เอาละครับความฮาเนี่ยก็ มีเรื่องอยู่ว่า ตานาไปหาตามีแล้วตางีไปหาตานา ตอนแรกนะครับตาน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 าเออคือแบบว่าผมขอถ่ายไหมได้ไหมไม่เอาละขั้นรายการนี่เอาขั้นรายการแบบเรียวไรไปเลยจิ๊บใครวะใครเนี่ยโอ้ยใครอ่ะใครอ่ะใครอ่ะเนี่ยฮะใครเนี่ยเปียเปอร์ เปียเปอร์มองกล้องเลยลูกเปียเปอร์เปียเปอร์หนูจะกลายเป็นคนเอ้ยหนูจะกลายเป็นหมาดังแล้วนะลูกนะ เปียเปอร์เปียเปอร์ ปีโป้
อุ้ยสับ
นี่ครับปีโป้
โอ้ยหยุดหยุดหยุด หยุดขามือ
นี่ครับ <laughs> ชึบนี่ผมให้แค่ทรงผมเขาก็พอนะครับผมไม่ผมไม่เปิดหน้าเพื่อนตัวเองหรอกนะ ไอ้ปีโป้อย่าทำนะลูกนะนี่นี่นี่ นี่ปีโป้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  ขอตัดคลิปไปตอนที่ซอยเสร็จเลยก่อนแล้วกันนะครับผมนะ เอาเลยนะทุกคนนะ ตอนนี้ผมก็จะกำลังจะเอาผักชีใส่แล้วนะครับทุกคนนะใส่ไปเลยนะ ใส่สไตล์พี่เป็ด ใส่ไปแล้วนะครับใส่ไปแล้วนะครับใส่ไปแล้วครับผม ใส่ไปแล้วนะจึ๊บอ่ะฮะ อ่ะฮะต่อไปก็เป็นการซอยมะนาวนะครับผม จับซอยเลยนะจับซอยเลยจับซอยเลยซอยครับซอยครับซอยครับ ซอย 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 ซอยสีด้านนะครับ ซอยสีด้าน ย้อย เกือบโดนมือตัวแล้วไง อิตูด แต่ทีนี้ก็บีบมะนาวใส่ในนี้นะครับผม ระหว่างนี้เนี่ย ผมก็มาชื่อผมก็มาทำคาราเมลกันเลยแล้วกัน อันแรกเอากระทะโง่ๆนี่ออกก่อนนะครับ เพราะเราไม่ต้องการ ใส่ปะ อะจืบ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  มาหยิบกระทะตรงนี้ ไอ้เจ้าแม่ ไปเลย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  ไอ้เจ้าแม่ ตอนนี้ก็เป็นแบบ ห้องครัวเล็กๆนะครับ ไม่ได้ดีอะไรหรอก ยังไม่อัปเกรดเลยดูดิ
ไม่ได้รวยเหมือนพวกแก
ใช่ เอาละครับ ต่อไปนะครับก็เอา น้ำตาลนะครับ มาใส่ในแก้วนี้นะฮะ เออโอ้ยเชียบหายแล้ว ใส่ไปนะครับประมาณ ครึ่งแก้ว แล้วก็เนี่ยมันไม่ได้ทำเสร็จใน part เดียว ผมจะทำเป็น part ย่อยนะครับทุกคนนะ รู้ไหมทำไม พื้นที่นะครับ ผมจะทำเป็น part ย่อย ซื้อใส่ไปประมาณครึ่งแก้วนะครับ เขาตัดไปตอนที่ใส่เสร็จเลยแล้วกัน เพราะว่ามันเยอะชิบหายนะครับ เยอะชิบหายเลย ต่อไปนะครับให้เอาครับน้ำตาลนะครับ เทลงไปแบบนี้ ที่จริงมันควรเป็นน้ำตาลแบบน้ำตาลธรรมดานะครับ ไม่ใช่น้ำตาลอะไรแบบนี้ โอเคไหม เป็นน้ำตาลแบบไม่ขาวๆต่อไปนะครับ เขาบอกให้ใส่น้ำ ว้าวว้าวว้าว <laughs> อ่ะปิดก่อนแล้วกันนะครับผมนะ นี่ครับทุกคน มันก็เป็นน้ำดำประมาณนี้นะครับเอาละต่อไปก็เปิดแก๊สโป้ม ลดไฟประมาณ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 